ผู ừng, 네้เบิ่งในท่านผู้ชมตอนนี้สิ่งก็อยู่ที่หัวล้นแขวงไส่สมบูรณ์ท่านผูมตามที่สิ่งได้นัดเมื่อกี้เนาะก็คือเวลา5โมงเย็นสิ่งจะมาไลฟ์สดอยู่ที่ภูหัวล้นแขวงไส่สมบูรณ์ตอนนี้ก็เป็นเวลา5โมงคอดีสิ่งก็มา ตามที sea, Respect, ่ส so ัญญาเนาะตามที่น่พูดไว้เนาะท่านผู้ชมดูนี่คือเรียวๆเลยนะเรียวๆเลยบ่มีการตัดต่อบ่มีการใส่เอฟเฟคเอฟเฟอย่างทั้งสิ้นเลยเนาะท่านผู้ชมเนาะนี่ชอบบรรยากาศแบบนี้เนาะคือชอบอะไรที่มันเรียวๆนะหน้าก็ไม่ต้องเสริมไม่ต้องแต่งไม่ต้องเห็นอีกอย่างทั้งสิ้นเลยเอาแบบนี้เลยนั่นคือ มาคือตัวสิงนะท่านผู้ชมนะนี่ท่านผู้ชมที่นี่คือใสสมบูรณ์คือตอนนี้มีลมแหงเนาะอยู่ที่นี่เนี่ยอากาศเย็นเป็นเมืองที่อ้อมหอบลอยภูเขาแล้วท่านผู้ชมเดี๋ยวให้ดูเมืองที่อ้อมหอบลอยภูเขาข้างหลังสิงอ้อมหอบ้อ,อยภูเขาสามร้อยหกสิบองศาเลย คือเมืองนี้เป็นเมืองที่มีอากาศเย็นตลอดปีถึงอากาศจะฮ้อน oh, <what? S 1> เพียงใดก็สร้างที่แขวองอื่นของประเทศลาวเนะาะจังหวัดของประเทศลาวนะแต่มาที่ใส่สมบูรณ์เนี่ยท่านผู้ชมคือบ้อนเลยเนื่องจากว่าเปิดที่อ้อมภ้องภูเขาและก็บ่มีบ่มีโรงงานอุตสาหกรรม วิธีสวิตช์แบบลั่งเดิมโดนนเยเฉพาะยึดถือการกเกษตรหลักๆคือชาวชาวเมืองนี่ชาวชสยสูงนีเนาะจะยึดถือการเกษตรหลักแล้วก็อีกส่วนก็ครอบครัวพนักงานอย่างสิ่นทหารตำรวจครูอาจารย์อะไรทั้งสิ้นเนาะผมเขามาฝึกอ่ เส้นนายทหารใหม่เนาะจบมาจากต่างประเทศนี่เนาะสว่วนมากเขาก็จะส่งมาอยู่อยู่ที่ไซสุสบูลนี่เนื่องจากว่ามาฝึกกกะเกียมเป็นเป็นนายคนซะครับหลังจากผ่านจากไซสุสบูลเป็นที่เรียบร้อยแล้วเขาจริงจะส่งมาอยู่ปกครองแขง่ขงแข่งขึ้นตามแข่งต่างๆเนาะเนื่องจากว่าผู้ไดที่อยากมีผลงาน มาข้างคาาฐานตรงมาที่สจุดใหมใหมมรตอยู่ที่นี่ัาาอาาดีตเคยมีอดีตที่ยาวนานเคยเป็นสมรภูมิหบตนึงที่ิใจมีประวัติศาสตรยาวนานของประเทศเราเนะพี่น้องนะ พ,พูดเนาะพูดตรงนั้นตรงนั้นมันขึ้นไปตรงนั้นเนาะจะเป็นจอมภูเบี้ยอะไรตรงไหนจอมภูเบี้ยอะไรตรงนั้นขึ้นไปตรงนั้นเนาะแต่ภูเบี้หั่านถ้าเขาจะไปต้องได้ไปเป็นคารวานเป็นกลุ่มอย่างต่ำต้องสิบคนขึ้นไปเนาะถ้าว่าไปคนหนึ่งสองคนเจะาาสามารถไปได้ท่านผู้ชมภูเบี้ย คือเสียงเสียงจะบุดีปันใดน,นะท่านผู้ชมนะเนื่องจากว่ามันมีลมพัดเนาะเดี๋ยวสิงปิดกล้องหลังให้เบิงนะท่านผู้ชมเนดะ้อ่านีมีเลยท่านผู้ชมมีเลยโอ้มันใสจอขวางมาแลนะ้วเนาะมันใส่ต,ตองตองใส่จอตังนี่ท่านผู้ชมนี่คือบรรยากาศเลี้ยวๆของเมืองไส่สมบูรณ์ข่อยไส่สมบูรณ์เลยนะเนี่ยเนี่ยตัวนี้คือ ขึ้นไปภูเวียนท่านผู้ชมตัวนี้ขึ้นไปตรงนี้เราเราก็ลงตรงนี้นิดนึงพี่ที่บอกว่ามีคิงคองส่วงแล้วที่เป็นกระแสเนาะที่บอกว่ามีคิงคองตัวนั้นแหละลผัเมเ,เ,เมืองเมืองนี้เป็นเมืองที่บอก ว่ฮ้อนจักเทื่อนเรามีแต่กันฮ้อนสูงสุดก็ประมาณซ่าวเอ็ดองศาซ่าสององศาคือสูงสุดแล้วซาวเอ็ดสาวสององศานี่คือสูงสุดแล้วใส่สมบูรณ์ทัานยามหนาวนี่โอยทำภูชมเลยแฮร์ว่าความหนาวตัวนี้นะทำภงชมจอมเขาตัวนี้จอมปูตัวนี้จะเป็นปูที่สูงที่สุดในปัญหาภูมอรนะทำสูชมตัวเนี้ย <c ười> นะมันจะมืดๆเพราะว่ามันต้องแสงต้องแสงเนาะแสงสะท้อนเนาะ,ะตัวนี้ห้องละมากับตัวนี้ทู้ชมถ้าผู้ใดอยากเห็นมุมสูงสุดของแขวงไซส,ส,นะส์สมณ์เนาะสิงจะลงคลิปเต็มไปในในตัวนั้นเดอ้อไปเบิ่งเดอ้อท่านำสุดเด้อสิงขึ้นไปเมือ่อเมื่อวันเมื่อก่อนเนาะเมื่อวันเมื่อก่อนนี่สิงขึ้นไปตรงนี้แหละตรงจุดสูงสุด ลาแขวงไสสมบูรณ์ขึ้นไปภูมอโลนนะรับท่านผู้ชมสิขึ้นไปวันนั้นแหละฮะ้ให้ดูเลยสามร้อสิบองศาท่านผู้ชมงามยอดย้อยน,นี่านนคือมุม360สามร้อยหกสิบองศาเลยท่านผู้ชมเด้อ อยู่ในเมืองมันฮอนท่านผู้ชมเออยู่ในเมืองมันฮอนหลอกมีโอกาสก็มาที่ไซสสมบูรณ์เด้อสัมผัสบรรยากาศที่ไซสสมบูรณ์เนาะเรือมาพักผ่อนชิวๆให้ดูจากความทุกข์ความโศกจากความเศร้าความเหงาสักหนึ่งวันเนะาะท่านผู้ชมเนาะ จะเห็นมุมสุดสุดเ่ยจะเห็นทั่วแขวง,งเลยจะเห็นทั่วตัวเมือ,องเขาเลยตัวนั้นสิ่งลงไ้ในคลิปตัวนั้นเด้อคลิปเต็มที่สิงไทยทั่วเมืองสายสมุทรในเมือนั้นเอนางวันเมื่อก่อนแต่ตัวนี้จะเป็นจุดเช็คอินจุดนึ่งที่นักท่องเที่ยวมาแล้วก็มาถ่าย ได้มาแล้วมันสิงดุยเหลี่ยวเลยไปดูได้ในคลิปถือเห็นมุมสิงหมุน360อยหสงศาท่านผู้ชมได้ดูเลยตท่านผู้ชมคือดีงามตามห้องเรื่องแบบยังโคง้งเป็นธรรมชาติสุดๆเลยแหละท่านผู้ชมเลสะดสุดๆเลย มองนั่ท่านผู้ชมไปดูน้ำมันลองขึ้นขึ้นไปแถวๆนั้นเนาะแถวๆนั้นเนาะแต่มันไม่ใกล้อยู่นะท่านผู้ชมลองลองไปกันดูตอนนี้สิงห์ก็กำลังย่างไปท่านผู้ชมแต่บอกคุว่าจะมีมันจะสัญญาณเข้าถึงบ่เนาะติดตามกันท่านผู้ชมไปเอาไปนล้วกันเนาะ สิงจะมองย่างไปตรงนั้นบึ่งเด้อท่านผู้ชมเพราะว่ามุมตรงนั้นเราเวลาเฮาอยู่จุดข้างข้างทึงถ่งายลงไปนะข้างบนถ่ายลงไปมันจะบังซะมันจะบังเฮาบวสามารถเห็นมุมนะเนาะเดี๋ยวเดีย๋ยวสิงไปย่างไปบึง่งอันนี้คือเอาเดียวเรียวเลยนะท่านผู้ชมนะบ่มีการตัดต่อบ่มี โอ้สัญญาณอยู่อยู่หมอง็บ่ค่อยดีนะท่านผู้ชมนะขนาดมีหลักสัญญาณอยู่ใกล้ๆเนี่ยนื่องจากมันน่าจะคนละขึ้นกันเนาะท่านผู้ชม ทุดทีครับผู้ชมเนต็ตมัน,นรุดเน็ตดุดเนาะอุ้ยบ้าเอ้ยสามีก็ยังเด่นเนต็ตดุดอยากได้เนต็ตอันเมืองไทยมาใส่เลยเนาะเนต็ตที่ที่ลาวคือท่านผู้ชมเลยหัวแหละกากเนะาะใส่หมดเลยครับผู้ชม โอ้ดเดี๋ยวปิดกล้องหลังให้บังโอ้ยนี่มุมนี้บค่อยบค่อยมีคนมาแล้วทำสุ่มเนื่องจากว่ามัน ไกลอยู่เนาะมกลากมากเลยยวน อยู่ใกล้เทศบาลแขวงนั้นเนี่ย360องศาเนาะตรงนี้แหละจุดนี้แหละเป็นจุดที่สูง บรรดาในบรรดาภูหัวโล้นเนาะตัวนี้จะเป็นภูเขาที่สูงกันกอนมูลล่เลยท่านผู้ชมนะซึ่งสิงไปพิชิตมาแล้วคนเดียวเมื่อวานเมื่อก่อนเนะาะท่านผู้ชมอยากเห็นคลิปเต็มไปเบิ่งอะในในคลิปที่สิงปล่อยไปเนาะขึ้นตัวนั้นจะเห็นมุมเต็มของเมืองเลยจะงามกว่าท่านผู้ชมงามกว่าหลาย ท่านผู้ชมที่เข้ามาดูการไลฟ์สดของสิงห์ยอดหลังเนาะดูแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้สิงห์หน่อยเอ้ยท่านผู้ชมเอ้อเพื่อเป็นกำลังใจให้สิงห์เห็ดคลิปต่อไปเนาทำาท่านผู้ชม อซัพพอร์ตสิ่งๆก็น่าจะได้เลิกเฮ็ดคลิปเลยเ,ลเลย <g ül> นื่นองจากว่าบ่มีกำลังใจเฮ็ดเนาะท่านผู้ชมเนาะก่อนหน้านี้เป็นมองเลี้ยงูเลี้ยงวัวเลี้ยงควายเพิ่นท่านผู้ชมไงตรงนี้เนาะเป็นมองเลี้ยงวัวเลี้ยงควายเพิ่นเขา,ขาเรียกคังเขาเอี้กว่าคังเลี้ยงวัวเลี้ยงควาย เอาจิงๆใส่สมบูรณ์สิงเคยมาเคยมาอยู่เคยมาอยู่ประมาณจิปีท่านผู้ชมสมัยสิงเรียนมอมอต้นเรียนมหนึ่งจนถึงปวินท์มหนึ่งปวศีลปวีจนถึงประมาณม 3, สามสิงเรียนอยู่ที่ใส่สมบูรณ์จากนั้นสิงก็เข้าย้ายไปเรียนอยู่บางเวียงไปอยู่บางเวียงจนถึงปัจจุบัน จากจบมาไที่บางเมียงสิงก็ลงไปอยู่อย่างจันทร์จนถึงปัจจุบันสิงค์ค่อยไล่กลับมาที่ชายสุรณ์เป็นปีที่ครบหอบเจ็ดปีสิงค์ค่อยกลับมาเนาะอ้าวท่านผู้ชมก่อนหน้านี้นสิง์มานี่บุบเลยเป็นไอซี่เลย่ท่านผู้ชมไนีนั่งเป็นปลาเป็นอีสังต่างต่างนี่แถวนี้ยังบ่สามารถมาเลยเถอดถ้าจะมาในก่อนลำบากเนาะมาตรงนี้สมัยตอนนั้นเมื่อเจ็ดปีก่อนแต่มา ช่วงปีนี้กับปีกายเนาะมีบรรดาลหลายบล็อกเกอร์เป็นทางประเทศต่างประเทศแล้วก็ประเทศลาวแล้วเขามาเห็นแล้วเขาก็พากัน่ายเนาะมันก็เป็นทีดึงดูดหูดึงดูดตาของชาวโลกเนาะตอนนี้ก็ถือว่านักท่องเที่ยวมาเกือบทุกวันทุกวันท่านผู้ชมมาเกือบทุกวัน้าวเย็นมาทุกวัน โดยเฉพาะเป็นชงเช้าประมาณหกโมงหกโมงเจ็ดโมงนะท่านผู้ชมนะหกโมงเจ็ดโมงคนจะมาเยอะวางน้ำเขียววางน้ำเขียวก็จะเป็นตัวนั้นท่านผู้ชมตัวนั้นเลยมือตะกี้สิงก็ไปมาเนาะไปเบิกเขาเด่นน้ำสงการเนาะ กโอเคอยู่ท่านผู้ชมที่กำลังดูคลิปสิงนะตอนนี้มีโอกาสเนาะบรหยุด่อยางเส้นสงกรานนี้ก็อย่าลืมมาที่ไซส,สมบุนนะท่านผู้ชมเด้อไซส,สมบูรณ์อยู่หากจากนครหลวงนะครหลวงเบียงจันประมาณสองร้อยกับยี่สิบแปดกิโลท่านผู้ชมซึ่ง ท่านผู้ชมสามารถไปเบดูในคลิปสิงได้เนาะสิงมานี่สิงก็มา้วยมอเตอร์ไซค์เนื่องจากว่าในช่วงปีใหม่โดยสารมันเต็มเนาะเราต้องมาด้วยมอเตอร์ไซค์หรือมารถส่วนตัวน่าจะดีที่สุดอีกอย่างเราเรามาด้วยมอเตอร์ไซค์หรือมารถส่วนตัวเขาก็จะได้ถ่ายวิวตามที่หลัใจที่เราชอบเนาะเห็นวิวตรงไหนเราก็หยุดถ่ายเนี่ย เมืองแขวงไซส,สมบูรณ์มีและสถานที่ท่องเที่ยวหลายๆจุดท่านผู้ชมอย่างเมืองห้มเมืองลองซานแล้วก็เมืองลองแจ้งเมืองลองแจ้งก็เป็นสมรภูมิฮบเก่าของท่านบางังเปาเนาะเป็นบุนคคลหนึ่งที่เป็นนักฮบที่เก่งกาจของชาวมงสันซแต่ว่าครั้งนี้สิงจะบ่ได้ไปที่เมืองลองแจ้งเนื่องจากว่าสิง เวลาจำกัดต้องไล่หีบกลับไปทำงานที่เบียงจันทเนาะยังมีงานรอสิงเพียบเลยที่เบียงจันทสิงตรงนี้สิ่งหาโอกาสมายากมากกว่าที่จะมาเลยมาที่ไทยสมบูรณ์นี่ครบรอบเจ็ดปีที่สิงมาไทยสมบูรณ์อาท่านผู้ชมตอนนี้สิงก็มาอยู่อีกจุดจุดหนึ่งของ ใส่สมบูรณนะ์เนาะไอของภูหัวล้นเนาะของภูหัวล้นเนี่ยเป็นมุมที่หลายหลายคนบ่เคยมานะท่านผู้ชมนะเนี่ยส่วนมากก็จะมาแทแค่ตรงนั้นเนาะ,นะตรงที่เฮ็ดเฮ็ดตูบฮะตรงที่มีรถจอดเนาะเขาบ่คยมาที่นี่เนื่องจากว่ามันค่อนข้าง,งสูงน้อยนึงใลทางมาก็บ่บ่สะดวเนาะท่านผู้ชมนะตอนนี้ก็ใกล้จะห้าโมง ครึ่งแล้วสิงต้องกลับแนละ้วท่านผู้ชมเอ้ยกลับแล้วท่านผู้ชมก่อนจบคลิปเนาะก,ก็อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์กดสุสานสิงไว้เด้อออ๋ท่านผู้ชมหน้าตาบวกลบเหลาเนาะหน้าตาบวกลบเหลาแต่ท่านผู้ชมเข้ามาดูในคลิปสิงสิงจะชอบไลฟ์สดท่านผู้ชม โบโบโบค่อยมักการแบบตัดต่อใส่เอฟเฟกเนี่ยสิ่งสิ่งบโบค่อยชอบเนาะสิ่งมัแบบบรรยากาศสดๆหน้าสดนี่เลยทำสวนโอ้ตะเวนใกล้ตกดินตะเวนใกล้ตกดินวันนี้สุดยอดเลยทำสวนรูรูรูแม่โคตรสวยเลยเนี่ยทำสวนเออคือตอนนี้ลมพัดเย็นมากทำสวน เ็นสุดยอดบรรยากาศแถวนี้โอ้ยนอ้องท่านผู้ชมเนาะอ่ามาณนี้นะท่านผู้ชมเดอ้อถ้าอยากเห็นคลิปมุมสูงของไซสมบูรณ์เนาะตอนที่สิงขึ้นไปจุดสูงสุดตัวหน้าเนาะจุดสูงสุดตรงน,นั้นเมื่อก่อนสามารถเป็นดูคลิปย้อนหลังของสิงที่สิง ปล่อยในตัวนั้นเด้อประมาณสิบเอ็ดนาทีอ่ะท่านผู้ชมเข้าไปไปดูได้ตัวนั้นสิงจะถ่ายแต่ละจุดแต่ละจุดของแขวงไซสมบูรณ์เนาะแล้วก็ถ่ายที่ภูหัวล้นด้วยวันนี้สิงพาน้องายมามาเฉยๆามจริงแล้วสิงไม่ได้ตั้งใจมามากับน้องไยเนาะพาน้องไซมาเด้น้ำสงการในล่องไซตอนนี้กำลังนงั่งรอ จะ,จะให้น <t ilde hat> ้องสาย่คลิปของการเด่นน้ำสงการมันนีเราสิงสิงไม่ได้ถ่ายนะทุนผูมสิ่งขอล่ายสดทอย่างเดียวเนื่องจากว่าสิ่ง่ออะไรที่มันเรียวๆอกตรงๆเ่มันก็มันก็ไม่เสียเวลาในการตัดต่อแล้วทานผูม 事都咁叻仔。 ท่านผู้ชมตรงโทษทีนะท่านผู้ชมนะพี่สัญญาณขาดหายแล้วเหนื่อย นี่คนนี้เลยท่านผู้ชมคือน้องชายคือน้องจริงๆนี่แหละน้องพ่อแม่เดียวกันเนาะออกมาจากพ่อแม่คนเดียวกันเลยแต่ว่าเขาอีกบุคลิกเนาะกระดูคนละเบอ์์่ากันเหอะท่านผู้ชม <c oughs> เขาจะออกเวทออกเวทแมดนิดหนึ่งคนนี้ Okay. ท่านผู้ชมมาถึงจุดนี้ก็ขอกราบคำว่า,าสวัสด,ดีนะท่านผู้ชมนะเอาไว้เจอกันมีโอกาสใหม่เนาะเดี๋ยวสิงไปตรงไหน,นสิงก็จะไลฟ์สดให้ท่านผู้ชมได้ดูนะโอเคท่านผู้ชมบ๊ายบาย หล่ล้นแขวงไสสมบูรณ์เนาะบายบายท่านผู้ชมดูพระอาทิตย์ตกดินกันแล้วก็ see you next time bye ขอให้ท่านผู้ชมทำรวยแข็งแรงโชคดีปีใหม่นะครับ